ครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับ มื้อนี้วันที่ 25 พฤษภาคม 2568 ครูโคกพาพี่พาน้องมาสืบสานงานประเพณีบุญบั้งไฟนะครับ จัดยิ่งใหญ่อลังการนะครับ เทศบาลตำบลทรายมูล อำเภอทรายมูล จังหวัดยโสธรครับ จัดขึ้นอย่างยิ่งใหญ่พี่น้องผม เบิ่งประชาชนนะครับ แม้นสิเป็นอำเภอน้อยๆ นะครับ แต่ว่าการจัดงานบ่ยิ่งหย่อนไปกับโตจังหวัดนะครับ พี่น้องผม ท่านผู้ชมเข้ามาเนืองแน่น สิพาพี่พาน้องไปเบิ่งความสวยงามของนางรำบุญบั้งไฟอำเภอทรายมูลครับ แห่วันที่ 24 จุดวันที่ 25 พี่น้องป้องปาย ถ้าผู้ใดว่างๆ ก็ไปเบิ่งจุดบั้งไฟแสนแข่งกันเด้อครับพี่น้องผม นี่คือบรรยากาศโดยทั่วไปนะครับ <laughs> พาไปเบิ่งผู้แสบผู้สาว ผู้บ่าวเด็กน้อย ผู้เฒ่าผู้แก่นะครับ เซิ้งบั้งไฟ งานสืบสานวัฒนธรรมประเพณีไทยครับ แต่ว่าในมื้อนี้พิเศษแน่ เนื่องจากมีท่านทูตสัมพันธ์นะครับ จากนครหลวงเวียงจันทน์ สปป.ลาว เข้ามาเบิ่งงานนะครับ เข้ามาศึกษาวัฒนธรรมประเพณีไทยคือกันกับ สปป.ลาวบ่นะครับ ว่ามันสิเป็นแตกต่างไปจังใด เป็นผู้ใด เดี๋ยวครูโคกสิพาไปเบิ่งนะครับ ผู้หลักผู้ใหญ่จากนครหลวงเวียงจันทน์ ซึ่งมีบทบาทหน้าที่และก็ตำแหน่งในรัฐบาลบ่น้อยคือกันครับพี่น้องผม จั่งไปเบิ่งเด้อพี่น้องผม เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งในคลิปนี้ ที่ทรายมูลครับพี่น้องผม
ช่องไหนครับเนี่ย ช่องไหนครับ
ทางยูทูบ
โอเคครับ เดี๋ยวผมไปกดกันซับสไครบ์
ครับผม ถูกคือขาวอะ
โกโปรอีก
ครับ โกโปรนะครับ
ช่องเลยนะครับ
สาวบ้านอะไร
ติดไว้ก่อนครับ ติดไว้ก่อน ครับผม อันเดียวกัน อ่านว่าอะไรครับ 2000 แล้วก็ Festival 2025
เรียนเชิญครับ เรียนเชิญมาประเพณีบุญบั้งไฟ
ครับ ขอบคุณครับ
ก็ร่วมแรงร่วมใจกับพี่น้องทุกคุ้มทุกหมู่ทุกชุมชนนะครับ ของชาวทรายมูลของเฮานะครับ มื้อนี้มีทราบว่ามี 8 ถึง 9 คณะเนาะคุณครูโตเนาะ จริงๆ แหละสายรายงานมามี 10 พุ้นเด้นะครับ แต่ว่า บางคณะก็ยังบ่ทันมีความพร้อมก็บ่เป็นหยังครับ แต่ว่าชุมชนเฮานี่แปดชุมชนนี่มีทุกปีครับ คณะโรงเรียนทรายมูลวิทยานี่มาร่วมทุกปีนะครับ ขอบคุณทางท่านคณะผู้บริหารเด้อ ท่าน ผอ. โรงเรียนทรายมูลวิทยาครับ พุ้น โอ้ แม่นอยู่บ่ครับ
ท่านดร. มนตรี แก้วใสครับ
ก็ขอบคุณทีมงานโรงเรียนทรายมูลวิทยาทุกๆ ปีนะครับ ที่มาร่วมนะครับ ปีนี้นะครับ พิเศษนิดนึงนะครับ ปีนี้พิเศษ เป็นการสืบสานงานประเพณีบุญบั้งไฟ แล้วก็มีความสัมพันธ์กับพี่น้องทาง สปป.ลาวนะครับ เพิ่นได้มาศึกษาดูงาน ได้มาสืบสานงานประเพณีนะครับ แลกเปลี่ยนวัฒนธรรมซึ่งกันและกันนะครับ ซึ่งมาจากนครหลวงเวียงจันทน์ครับ พี่น้องครับ ขอเสียงปรบมือคุณนายรัศมี สุพันธานะครับ นี่เพิ่นมาจาก สปป.ลาว พร้อมคณะเพิ่นประมาณ 10 ท่านนะครับ เดินทางมา 2 มื้อแล้ว เมื่อคืนนี่ก็ไปร่วมเวทีสนุกสนานกับพี่น้องทรายมูลเฮาทุกๆ เวทีนะครับ
ครับผม
ก็เป็นสิ่งที่โชคดีครับ ที่เฮาได้มาแลกเปลี่ยนเรียนรู้วัฒนธรรมกันนะครับ ซึ่งนำโดยนะครับ
ครับ
ท่านนายกเทศมนตรีนะครับ เพิ่นก็ได้ไปศึกษาเด้ ทางทรายมูลเฮานี่ ท่านนายกเนี่ยก็ไปศึกษาเบิ่งงานทาง
ครับ
เวียงจันทน์มาแล้วนะครับ
ครับ
ก็เลยแลกเปลี่ยนเรียนรู้
เพิ่นมาจากเวียงจันทน์บ่ครับ
ครับ นครหลวงเวียงจันทน์นะครับ
อ๋อ ครับ ครับ
จริงๆ เพิ่นก็เป็นผู้หลักผู้ใหญ่นะครับ อยู่ในเมืองเวียงจันทน์
ครับผม
ประสานกันระหว่างอัครราชทูตที่ปรึกษา
ครับ
นะครับ
ที่ปรึกษาอัครราชทูตประจำ
ครับประจำเวียงจันทน์
กรุงเวียงจันทน์ของไทยเฮา
ประเทศลาวเฮานะครับจริงๆ
ครับ
เพิ่นว่าจะมาครับ เนื่องจากว่าเพิ่นติดประชุมนะครับ ก็เลยบ่ได้มา จริงๆ
ผมเคยโทรไปหาเพิ่นอยู่
ทูตนี่เพิ่นเป็นลูกศิษย์โรงเรียนทรายมูลวิทยาเด้ครับ
แม่นครับ
ซึ่งเป็นเพื่อนกับผมนี่ล่ะนะครับ จริงๆ เพิ่นว่าจะมาอยู่ ว่าจะมาเยี่ยมยามถามข่าวกับพี่น้องเฮาอยู่
ครับผม
เนื่องจากว่างานมันหลายก็เลยบ่ได้มา
ครับผม
ก็เลยทีมงานจาก สปป.ลาวนี่ 10 ท่านนะครับ เอารถตู้มาหนึ่งคันนะครับ สิอยู่กับพี่น้อง มื้ออื่นก็สิจูดเบิ่งจูดสะเกินนะครับ
ไฟ ครับผม
ก็ขอบคุณหลายๆ อีกเทื่อนึงนะครับ ก็ขอเสียงปรบมือต้อนรับคณะเพิ่นอีกเทื่อนึงนะครับเนาะ สปป.ลาว ครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
สุดยอดครับ
ยินดีต้อนรับเนาะสู่ทรายมูลครับ ส่ำนี้แหละครับคุณโตครับ
โอ้ ครับ ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงครับ ขอบพระคุณ ขอต้อนรับท่านสุรสิทธิ์ บุญคำนะครับ กรรมการสภาวัฒนธรรมจังหวัดยโสธร ท่านมาแทนท่านประธานสภาวัฒนธรรมจังหวัดยโสธรนะครับ ดร. พยนต์ แก่นนานะครับ ท่านมาแทนนะครับ ท่านสุรสิทธิ์ บุญคำ ขอต้อนรับท่านด้วยความยินดีเป็นอย่างยิ่งครับ
บรรยากาศ ท่านผู้ชมรอบสนามครับ ทั้งสองข้าง
ยูทูบครับ
ข้างแรกถ่ายไปแล้วครับ อันนี้ทางด้านที่สองนะครับ มีผู้คนเข้ามาชมมากมายนะครับ พี่น้องผม ต่างประเทศก็มี <laughs> ให้พี่น้องมีความสุขหลายๆ ก็แล้วกัน อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ให้กำลังใจช่องครูโคก เพื่อสืบสานวัฒนธรรมประเพณีอีสาน บอกเล่าสู่ชาวโลกว่าในจุกโลกฟ้าหนึ่ง ประเทศไทยยังมีเทศกาลบุญบั้งไฟอันยิ่งใหญ่ เป็นบุญร่วมแรงร่วมใจระหว่างผู้นำชุมชน ผู้แทนประชาชน และกับประชาชนโดยทั่วไป เปิดโอกาสให้เด็กๆ น้อยๆ มีโอกาสได้แสดงออกตามความถนัดของเจ้าของเอง นี่ถือว่าเป็นวัฒนธรรมประเพณีที่น่าสืบสานต่อไป เพิ่มความสามัคคี ความม่วนซื่นต่อไปครับพี่น้องผม
สำหรับทรายมูลวิทยานะครับ ท่านดร. มนตรี แก้วใส ผู้อำนวยการโรงเรียนทรายมูลวิทยานะครับ ท่านรองนราวดี ศรีเนตร ท่านสายบุตร คำเสน ท่านสุนทรา ชัยกิจเทศนะครับ ผู้ถือป้ายนางสาวพรดา โพธิสา พานพุ่มเงิน พานพุ่มทอง นายคุณวิทย์ ชูรักษ์ นางสาวพรตะวัน ปุณณพงศ์ พระบรมฉายาลักษณ์ เด็กชายกฤษณพงษ์ ตรีเทพ นางสาวขวัญจิรา สามาอาทิตย์ ทหารแดงนางไอ่นะครับ นายณัฐพัฒน์ ภูมิน ภูมิหาร และนางสาวจินต 9 ลำดับก็คือ 1 โบกวง 2 เทิดพระเกียรติ 3 จ่ายกาบเซิ้ง 4 แสดงชุดเวียนเทียนพระธาตุฝุ่น สรงน้ำจุดบั้งไฟเสี่ยงทาย 5 กลองยาวลายหากินแบบอีสาน 6 การแสดงชุดประโยชน์ปลาแดก 7 ทำลายสาวสวยด้วยเพราะปลาแดก 8 จบด้วยเต้ยลา และ 9 กระเบือหล่อครับ ต่อไป